ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นไอ้เทพื้นเล้าหลังใหม่ครับ นี่หลังใหม่ กำลังเทพื้นไล่มาจากข้างหลังครับ แต่ว่าแดดดีดี <laughs> โอ้ นะ สู้ๆ ครับ สู้ๆ โอ้ แดด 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 รถปูนครับ มารอแล้วครับ อีกคันหนึ่ง คันนี้เทแล้ว แล้วก็สิมีชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่ง ปั่น เครื่องปั่นอยู่ปูนข้างหลัง เครื่องปั่น แล้วสิมีอีกชุดหนึ่งเนาะ สร้างอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้เพิ่นขัดพื้นครับ ลุงจงพามาเบิ่งเพิ่นขัดพื้นเนาะ สร้างอีกชุดหนึ่ง ขัดไล่ก้นรถปูนนะครับ โอ้ รถปูนกะเทไป
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한
อันนี้บ่ทันได้แล้วอยู่ครับ ลุงจงเลิกจากโอทีมาเนาะ ลุงจงจับไก่มื้อเนี่ย มื้อเดียวกันครับ มื้อเพิ่นเทพื้น 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มแล้วครับเนี่ย บ่ทันได้แล้วอยู่ คนขัดนี่ คนขัดบ่ทันแล้ว คนขัดพื้นนี่บ่ทันแล้ว เพิ่นเทแล้วค่ำเนาะครับเนาะ เทแล้วค่ำ คนขัดก็เลยบ่ทันได้แล้วครับ 5 ทุ่มแล้ว สิไปแล้วยามใดก็บ่รู้คือกัน <laughs> ลุงจงเพิ่งเลิกงานมาครับ เพิ่งเลิกโอทีมาเนาะ
พาไปเบิ่งหยังลุงจงน่ะ
เบิ่งเพิ่นขัดพื้น อันนี้แล้วแล้วครับ มาฮอดยามมื้อเช้า <laughs> ลุงจงสิลงงานยามมื้อเช้าแล้วแล้วเพิ่นแล้วดึก แล้วประมาณตี 2ตี 3ว่าซั่น เครื่องก็เลยบ่เก็บเลยครับ เครื่องยังอยู่ <laughs> เครื่องขัดยังอยู่
ฮ้อน
บ่ทันได้แล้วโอ้บ่แม่นบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้เก็บ
บ่ทันได้เก็บ
ขัดพื้นแล้วแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เก็บเครื่องยกเครื่อง
เบิดแฮงก่อน
หมดแฮงก่อนเลยไปเลย
ฮ้อน
บ่เก็บฮอดของครับปล่อยเลย ประมาณนี้ครับ